การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม ถึง 31 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2565 โรงเรียนวัดนานอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 1 ผู้รับการประเมิน นางสุภาณี ไกรเทพ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสุภาณี ไกรเทพ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนวัดนานอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2553 อายุราชการ 11 ปี 10 เดือน ปัจจุบันสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรายวิชาการงานอาชีพ มีชั่วโมงการสอนทั้งสิ้น 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในโอกาสนี้ขออนุญาตสรุปผลการประเมิน ตามองค์ประกอบการประเมินดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าแบ่งการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ 1.1 สร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ มีการปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ การเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ผ่านรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรายวิชาการงานอาชีพ เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ จัดทำคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ โดยผ่านระบบ Google Meet โดยการแชร์ข้อมูลของตนเองให้เพื่อนได้เรียนรู้ 1.4 สร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องไมโครบิตเพื่อนรัก สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และวิธีการที่เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เช่น การวัดผลแบบการสอบถาม การสังเกต การพูดคุย ประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง และนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้แก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ โดยจัดทำวิจัยหน้าเดียว เรื่องการนำเกมบันไดงูมาเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ มาใช้แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ และรายวิชาการงานอาชีพ 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม โดยการสร้างสีสันในห้องเรียน การเปิดเพลง การเล่นเกม เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ เสริมสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีได้ 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม โดยข้าพเจ้าคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้อบรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด การอบรมอุ่นใจไซเบอร์ให้กับนักเรียน และการอบรมวิทยาการคำนวณระดับพื้นฐาน 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าแบ่งการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ การแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ข้าพเจ้าจะทำเอกสารดังต่อไปนี้ เอกสารธุรการประจำชั้น แบบสรุปผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แบบสรุปการอ่านการคิดวิเคราะห์ ตามข้อมูลสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สรุปผลข้อมูลการติดเชื้อของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้ามีการใช้ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคลในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้าพเจ้าได้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน โดยผ่านระบบการคัดกรองนักเรียนยากจน และข้าพเจ้าลงพื้นที่ในการเยี่ยมบ้านนักเรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เช่น ข้าพเจ้ารับผิดชอบครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการคุมสอบปลายภาค การจัดทำแผนโควิด -19 การทำข้อมูล Connect ID และการกรอกข้อมูลผ่านระบบสกูลเมต 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าประสานความร่วมมือในการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประสานความร่วมมือการฉีดวัคซีนไวรัสโคโรนา -19 ประสานความร่วมมือการจัดอบรมต่างๆ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าแบ่งการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองจนได้รับเป็นวิทยากรแกนนำการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณ coding รุ่นที่ 2 ในระดับชาติ การอบรมดังกล่าวทำให้ข้าพเจ้าได้มีความรู้ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาดังกล่าวมาพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียนต่อไป 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยข้าพเจ้ามีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือเรียกว่า PLC กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ข้าพเจ้าจะทำ PLC กับกลุ่ม Food for All การจัดการเรียนรู้กลุ่มอุ่นใจไซเบอร์ กลุ่มห้องเรียนคุณธรรม และกลุ่มสารานุกรมไทยของจังหวัดตรัง 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้านำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียนจนข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีเด่น ครั้งที่ 66 ของจังหวัดตรัง จากผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าเชื่อว่า ความเป็นครูที่แท้จริงนั้นจะต้องทำแต่ความดี ต้องหมั่นขยันและอุตสาหะภาคเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนและอดกลั้น สำรวม ระวังความประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม รวมทั้งต้องซื่อสัตย์รักษาความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ขอบคุณค่ะ